โรงเรียนมัธยมพระราชทานเฉลิมพระเกียรติ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน เป็นโรงเรียนในโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยเอกจิรพัฒน์มหาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการโรงเรียนตามแนวทางวิสัยทัศน์ของโรงเรียนมุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา พัฒนาสัมมาอาชีพ สนองงานโครงการพระราชดำริ ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาโดยใช้รูปแบบการบริหารงาน Success Model เพื่อให้เกิดคุณภาพได้แก่ คุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพผู้บริหาร คุณภาพโรงเรียน และคุณภาพชุมชน องค์ประกอบที่ หนึ่ง การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งมีรูปแบบบริหารโรงเรียน โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมชื่นชมหรือรับผลประโยชน์ โดยการนำนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน สี่ นโยบาย ห้า จุดเน้นสู่การปฏิบัติ ด้านความปลอดภัย มีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า มีแผนการบริหารอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่สะอาด ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ มีงานเวรยาม รักษาความปลอดภัยตลอดเวลา ด้านคุณภาพ จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นำไปสู่การมีอาชีพมีงานทำ และส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ มีการสร้างเครือข่ายยกระดับผลสัมฤทธิ์ตามโครงการเทพสู่ดอย นักเรียนมีความสามารถด้านกีฬา กิจกรรมรักป่าน่าน กิจกรรมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการสหกรณ์ ด้านโอกาส ส่งเสริมสนับสนุนในการเข้าถึงการเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือ ติดตามนักเรียน ให้ผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ ได้รับโอกาสในการพัฒนาเต็มศักยภาพ ด้านคุณธรรม พัฒนาคุณธรรม และจริยธรรมนักเรียนด้วยการฝึกกระบวนการลูกเสือ จัดกิจกรรมลูกเสือจิตอาสาขยายผลสู่โรงเรียน จัดอบรมค่ายคุณธรรม ส่งเสริมคุณธรรมท้องถิ่น ฝึกฝนอัตลักษณ์ของความเป็นไทย จากการบริหารจัดการโรงเรียน ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ดังนี้ ได้รับการคัดเลือกรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครู และบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดน่าน นักเรียนได้เหรียญทอง ประเภทสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมปลาย จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันระดับภูมิภาค ผู้จัดการทีมนักกีฬามวยปล้ำของจังหวัดน่าน เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ณ จังหวัดพัทลุง ได้รับรางวัลเหรียญทอง จำนวน สอง เหรียญ เหรียญเงิน สอง เหรียญ และเหรียญทองแดง สี่ เหรียญ ความสำเร็จการดำเนินงานบริหารจัดการ เกิดจากการมีส่วนร่วมทั้งผู้บริหารครู ผู้ปกครองชุมชน และนักเรียน ซึ่งต้องมีการพัฒนาเพื่อให้เกิดคุณภาพอย่างต่อเนื่องสืบไป